สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้คลินิกนมแม่โรงพยาบาลไลฟ์ให้คำปรึกษานะคะ มาแล้วค่ะ เวลาของเรานะคะ เที่ยงครึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครเข้ามาแล้วนะคะ กดหัวใจให้กับพี่กันบ้างนะคะ เดี๋ยวรอสมาชิกสักครู่นะคะ วันนี้นะคะพี่กันนะคะมาพร้อมกับความรู้ในเรื่องของขณะตั้งครรภ์แล้วมีน้ำนมไหลค่ะนะคะ ตามกันมาฟังค่ะคุณแม่พี่กันมาแล้วค่ะ และเดี๋ยวช่วงท้ายนะคะมีการตอบคำถามค่ะ แล้วก็หลังจากตอบคำถามเสร็จนะคะ เราจะมีเล่นเกม ตอบคำถามชิงรางวัลนะคะสำหรับคนที่ตอบคำถามได้รับไปเลยค่ะผ้าคลุมให้นมนะคะ วันนี้แจก5ผืนนะคะ ช่วงนี้นะคะ แนะนำให้ใช้ผ้าคลุมให้นมคลุมลูกนะคะ เวลาที่อุ้มลูกออกไปข้างนอก หรือว่าอุ้มลูกกลับจากโรงพยาบาลนะคะ เพื่อลดโอกาสการติดเชื้อโควิดได้นะคะ เราช่วยกันนะคะ อันนี้แจก5ผืนค่ะ กติกาง่ายๆ เดี๋ยวเราให้ตอบคำถามช่วงท้ายนะคะ เราก็กดแชร์ไลฟ์นี้ของพี่กันก่อนนะคะ หลังจากกดแชร์แล้วก็สแคปหน้าจอไว้ค่ะ เพื่อเอามาส่งให้พี่กันแล้วก็ตอบคำถามค่ะคำถามไม่ยากค่ะ ถ้าฟังพี่กันพูดประจำจะนึกจะรู้ค่ะ แล้วก็ เป็นคำถามที่เกี่ยวกับเนื้อหาที่จะพูดถึงวันนี้นะคะ มาเลยค่ะ วันนี้นะคะพี่กันจะไลฟ์ในหัวข้อคุณแม่ ตั้งครรภ์แล้วน้ำนมไหลค่ะ คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์แล้วมีปัญหาเรื่องของน้ำนมไหลค่ะ มาฟังกันค่ะ ส่วนคุณแม่ที่มีปัญหานะคะ มา รับคำปรึกษาได้เลยค่ะ มีทั้งการปรึกษาหน้าไมค์นะคะ เบอร์โทรค่ะ 0619068159 นะคะ สามารถโทรได้เลยค่ะ หลังจากที่พี่กันให้ความรู้เสร็จนะคะ หรือใครจะคอมเมนต์คำถามไว้ก็ได้ค่ะ รวมทั้งคนที่ถามคำถามพี่กันใน inbox ไว้นะคะ วันนี้ ยังไม่ได้ตอบใครเลยค่ะ พอดีคนไข้เยอะนิดนึงก็เลยยังไม่ได้ตอบคำถามทาง inbox ขอ มาตอบในไลฟ์เลยทีเดียวได้ไหมคะ ใครที่ตอบถามใน inbox แล้วมาถามต่อในไลฟ์หรือว่าจะโทรมาเลยก็ได้ค่ะ ทีเดียวรู้เรื่องค่ะ เดี๋ยวโทรมาเข้ามาได้เลยนะคะ หลังจากที่พี่กันให้ความรู้นะคะ สั้นๆเดี๋ยวตามสมาชิกนิดนึงค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาแล้ว กดหัวใจให้กับพี่กันบ้างนะคะ การไลฟ์นะคะ เป็นการไลฟ์ของคลินิกนมแม่โรงพยาบาลระยองนะคะ เพื่อให้คำปรึกษานะคะ เราจัดทำกันช่วงวิกฤตโควิดนะคะ ที่คุณแม่ไม่สามารถไปโรงพยาบาลได้ตามความต้องการนะคะ แล้วก็ไม่อยากไปโรงพยาบาลนะคะ เราก็มาให้คำปรึกษาออนไลน์กันค่ะ เพราะว่าคุณแม่ทุกท่านมีศักยภาพค่ะ เราบางทีแก้ปัญหาผ่าน inbox ผ่านไลน์นะคะ ก็สามารถแก้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาที่คลินิกนมแม่นะคะ คุณแม่ที่กำลังมีปัญหาเรื่องของการเลี้ยงลูกการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ มาได้เลยค่ะ พี่กัลอยู่คลินิกนมแม่โรงพยาบาลระยองนะคะ สำหรับที่คุณแม่มีปัญหานะคะใครเคยใช้บริการพี่กัลหรือว่าใครเคยเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะเข้ามาทักทายแชร์ประสบการณ์กันไว้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไลฟ์ เรื่องความรู้กันนะคะมีคนเข้ามาเริ่มเยอะแล้วนะคะสวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาวันนี้เดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องความรู้น้ำนมไหลขณะที่ตั้งครรภ์นะคะแล้วก็ตอบคำถามทั้งหน้าไมค์แล้วก็ ในกับคอมเมนต์นะคะ ช่วงท้ายค่ะมีการแจกผ้าคลุมให้นมจำนวน5ผืนนะคะได้รับการสนับสนุนมาจากคุณแม่นะคะ ร้านผ้าคลุมให้นมค่ะ5ผืนนะคะกติกาง่ายๆค่ะแชร์ไลฟ์ไว้ก่อนเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราตอบคำถามนะคะ ใครตอบก่อนใครตอบได้ก่อนนะคะก็รับไปค่ะ5ผืน5ท่านแรกนะคะ เรามาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ พอดีพี่กัลไปเจอคอมเมนต์ของคุณแม่หลายท่านนะคะเรื่องของมีน้ำนมไหลขณะตั้งครรภ์บางคนก็กังวลว่าตัวเองมีน้ำนมไหลขณะตั้งครรภ์ผิดปกติไหมขณะที่บางคนก็กังวลว่าเฮ้ยตัวเองไม่มี แล้วผิดปกติไหมจะมีนมให้กับลูกไหมนะคะทีนี้พี่กัลต้องอธิบายก่อนนะคะช่วงที่ตั้งครรภ์เนี่ยร่างกายของคุณแม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทั้งทางร่างกายแล้วก็ด้านของเรื่องของฮอร์โมนนะคะซึ่งฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ทำให้คุณแม่มีการสร้างน้ำนมก็คือฮอร์โมนโปรแลคตินโปรแลคตินเนี่ยจะทำให้มีการสร้างน้ำนมนะคะในช่วงอายุครรภ์ 16 ถึง 20 สัปดาห์ค่ะ แต่ทีนี้การที่เราน้ำนมไม่ไหลเนื่องจากว่ามันมีฮอร์โมนจากรกตัวหนึ่งชื่อเอสโตรเจนเนี่ยมากดโปรแลคตินไว้นะคะทำให้น้ำนมไม่ไหลค่ะแต่ก็มีคุณแม่ที่มีน้ำนมไหล ซึ่งก็เกิดจากการที่มีฮอร์โมนโปรแลคตินจำนวนมากค่ะไอเอสโตรเจนมันก็กดไม่ไหวนะคะก็เลยมีน้ำนมออกมาซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะออกมาซึมๆที่หัวนมนะคะ ไม่ได้ไหลเหมือนตอนหลังคลอดนะคะทีนี้พอหลังคลอดฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยจะหมดไปพอออกมากับรกโปรแลคตินก็ทำงานเต็มที่ทำให้คุณแม่หลังคลอดมีน้ำนมนะคะทีนี้ลักษณะการของน้ำนมที่ไหลส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะคล้ายๆคอเลสตรุมนะคะคือเป็นน้ำนมยางๆขาวๆใสๆนะคะมีน้อยคนค่ะหรือว่าบางคนจะเป็นลักษณะเหมือนนมแม่ปกติ ถ้าฟังถึงตรงนี้แล้วนะคะคือจะบอกว่าการที่มีน้ำนมไหลขณะตั้งครรภ์เป็นเรื่องปกติ และคุณแม่ที่ไม่มีน้ำนมไหลขณะตั้งครรภ์ก็เป็นเรื่องปกติค่ะคือจะมีหรือไม่มีก็ได้นั่นเองค่ะส่วนคุณแม่ที่ไม่มีบางครั้งหลายท่านจะกังวลว่าหลังคลอดจะไม่มีน้ำนมให้กับลูกกินนะคะ ก่อนอื่นก็จะบอกเลยถ้าคุณแม่ให้ลูกดูดเต้านมถูกวิธีนะคะดูดบ่อยตามความต้องการของทารกอย่างน้อยวันละ8ครั้ง แล้วก็ดูดกระตุ้นเร็วภายใน1ชั่วโมงหลังคลอดนะคะคุณแม่นะคะก็จะมีน้ำนมให้กับลูกแน่นอนค่ะ เราเน้นการดูดเต้านมค่ะแม่เพราะการดูดเต้านมมันจะกระตุ้นโปรแลคตินฮอร์โมนสร้างน้ำนมนั่นเองทำให้เรามีน้ำนมนะคะหลังคลอดดังนั้นถ้าแม่ไม่มีน้ำนมก่อนคลอดแม่ไม่ต้องกังวลค่ะเราไม่สัมพันธ์กับการมีน้ำนมหลังคลอดนะคะส่วนคุณแม่ที่มี น้ำนมไหลหลายคนก็คิดว่าเอ้ยเราจะไหลหมดหรือเปล่า จะบอกว่าน้ำนมไหลออกมาไม่มีเนี่ยมันไม่เกี่ยวว่าน้ำนมแม่จะหมดนะคะแต่สิ่งที่กลัวก็คือเรื่องของเต้านมอักเสบเพราะว่าบางทีคุณแม่จะไปบีบหรือไปกระตุ้นทำให้เกิดเต้านมอักเสบ คำแนะนำนะคะสำหรับคุณแม่ที่มีและไม่มีน้ำนม ไหลก็คือคุณแม่ห้ามบีบหัวนมห้ามกระตุ้นเต้านม ในระยะที่เราตั้งครรภ์นะคะโดยเฉพาะก่อน36สัปดาห์เพราะว่าไม่เช่นนั้นคุณแม่อาจจะเกิดปัญหา สวัสดีค่ะคุณแม่อาจจะเกิดปัญหาเรื่องของ เต้านมอักเสบ การคลอดก่อนกำหนดนะคะ สำคัญมากนะคะถ้าคุณแม่มีการคลอดก่อนกำหนดเนี่ยเดี๋ยวน้องจะอาจจะไม่สุขภาพไม่แข็งแรงนะคะดังนั้นห้ามกระตุ้นเต้านมค่ะอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่กันไปเจอนะคะ ในเพจนะคะสักเพจหนึ่งจำไม่ได้เรื่องของการปั๊มนมนะคะระหว่าง ที่ตั้งครรภ์มีคุณแม่เข้าใจว่าต้องปั๊มนมระหว่างตั้งครรภ์เพื่อกระตุ้นน้ำนมก่อนคลอด ห้ามทำเด็ดขาดนะคะเพราะว่าเราจะไม่เน้นกระตุ้นเต้านมกับหัวนมก่อนคลอดเด็ดขาดค่ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเกิดคลอดก่อนกำหนดนะคะ แล้วก็ทีนี้ถ้า ดังนั้นนะคะพี่กันเน้นอีกทีค่ะไม่ว่าจะมีน้ำนมก่อนคลอดหรือหลังคลอด ไม่สัมพันธ์กับการเลี้ยงน้ำนมปริมาณน้ำนมเมื่อคุณแม่คลอดแล้วถ้าคุณแม่ให้ลูกดูดนมถูกวิธีนะคะแล้วก็ดูดทุก3ชั่วโมงอย่างน้อยวันละ8ครั้งและดูดบ่อยๆตามความต้องการของทารก ดูดถูกวิธีคือ น้องจะต้องอ้าปากกว้างๆนะคะงับบริเวณลานนมคือตรงนี้นะคะ ปากล่างของลูกจะต้องบานออกเหมือนปากปลาทองนะคะแล้วก็คางชิดเต้านมแม่อันนี้คือการดูดนมถูกวิธีนะคะที่จะทำให้คุณแม่มีน้ำนมและก็ห้ามใช้ขวดนมก่อนลูกอายุ1เดือนนะคะแรกเกิดถึง1เดือนห้าม ให้ขวดนมแค่นี้เองค่ะที่คุณแม่จะมีน้ำนมได้ไม่สัมพันธ์กับการ มีน้ำนมก่อนตั้งครรภ์ในระยะตั้งครรภ์นะคะ ค่ะก็อันนี้เรา ความรู้วันนี้จะเป็นเรื่องสั้นๆนะคะเพราะพี่กันจะให้เวลากับการตอบปัญหาของคุณแม่นะคะเพราะว่าเมื่อวันพุธ เราตอบคำถามได้ไม่หมดนะคะเพราะว่ามีคำถามเยอะมากค่ะให้คุณแม่ ดังนั้นค่ะวันนี้พี่กันเลยจัดเนื้อหาเรื่องสั้นๆเพื่อมาตอบคำถามให้กับคุณแม่ค่ะ